สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกทางพี่น้องนะครับ ไอ้พูดถึงเรื่อง เครื่องสี่จังหวะนะครับ ดูดกินน้ำมันแบบไหน ออกแบบไหนนะครับ น้ำมันเข้าทางไหน ก็มีพี่น้องถามมาครับ บอกว่าทำคลิปของสี่จังหวะให้ดูหน่อย ว่าน้ำมันมันเข้าทางไหนนะครับ พี่น้องอยากจะรู้ก็จะเอาเฉพาะทางครับ อันนี้ผมผ่าเครื่องครับ อันนี้มันสกปรกไปครับ ก็เลยมาถ่ายเอาตัวนี้ครับ เอาเลือดตัวเก่าครับ ที่ยังสะอาดอยู่ครับ จะไม่เปื้อนมือ ก็จะมาอธิบายให้ดูว่าน้ำมันมันเข้าทางไหนออกทางไหนของเสื้อสูบสี่จังหวะนะครับ ถ้าเป็นสองจังหวะพี่น้องจะเข้าใจง่าย เพราะว่าอันนี้เป็นของสองจังหวะ อันนี้เป็นของเลื่อยยนต์ก็เหมือนกันครับ กับเครื่องทั่วไปเครื่องตัดหญ้าก็เหมือนกันครับ ของสองจังหวะ มันจะเข้าทางนี้ไอดีครับ จะดูดเข้าทางคาบูครับ ตรงนี้ก็ดูดเข้าไป ระเบิดตุ้มก็คายออกไอเสีย อันนี้มันง่ายครับ ก็ได้ทำคลิปไปแล้วครับ เกี่ยวกับของสองจังหวะครับ แต่พี่น้องก็อยากจะรู้จักว่าสี่จังหวะมันเข้าทางไหน มันไม่มีทางเข้าก็จะสงสัยครับ นี่มันไม่มีทางเข้า มันไม่มีทางเข้าอย่างว่าครับ แต่ว่ามันอยู่จุดนี้ครับ นี่นะครับ มันมีขาของวาล์วครับ นี่ขาวาล์วนะครับ ขาวาล์วไอดี ตัวนี้เป็นตัวกด ที่เราตั้งวาล์วที่มันกดกันครับ เนี่ย ตัวก้ามปูตัวนี้จะถูกไอ้ จะถูกไอ้ลูกเบี้ยวครับ กดปุ๊บเนี่ยครับ พอพอลูกเบี้ยวกดตัวนี้ ดูนะครับ พอนี่ลูกเบี้ยวจะกดตัวนี้นะครับ เฟืองราวลิ้นครับ กดปุ๊บมันก็เปิดเนี่ยเห็นไหมครับ เปิดแล้วครับ นี่ ไอ ดี นะครับ เปิดปุ๊บ นี่คือเปิดครับ ถ้ากดลงอย่างนี้นะครับ กดปุ๊บลง ตัวนี้โดนโดนกดปุ๊บ มันก็ขยับลงครับ ปากวาล์วข้างในครับ นี่ครับ ปากวาล์วอยู่ข้างในวาล์วไอดีครับ มันจะถูกเปิด ขยับออกมา ตัวนี้ครับ พอมันขยับปุ๊บออกอากาศก็เปิดครับ ตอนลูกสูบวิ่งขึ้นดูดลง กลับลงมันก็ดูดเข้าครับ มันก็พุดเข้าไป พอเข้าปุ๊บ พอเข้าไปเสร็จ ลูกเบี้ยวมันก็หมุนผ่าน มันก็ปิดขึ้นมา น้ำมันก็เข้ามาแล้วครับ เพราะว่าดูดปุ๊บ ตัวนี้ก็ปิดปั๊บ ทีนี้ไอเสียครับ จะเปิดที่หลัง พอเข้ามาลูกสูบก็วิ่งผ่านอัดขึ้นไปครับ อัดขึ้นไปปุ๊บ พออัดขึ้นมาทีนี้ ไอ้ลูกเบี้ยวนะครับตัวเราลิ้นครับ ลูกเบี้ยวก็มากดตัวนี้อีกครับกดไอ้ไอเสียครับจะมากดไอเสียครับ ดูตัวนี้นะครับพอกด ปุ๊บนี่ครับ กดปุ๊บคือระเบิดนะครับ ระเบิดคาย ออกไปเลยครับ เนี่ยครับตู้มออกไปเลยครับ มันกออกตัวนี้ครับ พอพอกดปุ๊บ ปากวาล์วไอเสีย มันก็จะห่างปุ๊บออกมันก็ ออกไปเลยครับอากาศก็ระเบิดไปเลยทีนี้มันก็ปิดปุ๊บ อัดอีกครับ มันก็เหมือนเดิมครับ ลูกเบี้ยวก็มากดตัวนี้อีกครับ เนี่ยกด ไอ ดี อีกครับกดปุ๊บ มันก็เปิดปุ๊บครับตัวข้างล่าง ปากวาล์วครับเปิดปุ๊บ น้ำมันก็ดันปุ๊บเข้าไปก็วิ่งเข้ามามันก็อัดขึ้น นี่แบบนี้ครับ เข้าปุ๊บ อัดปุ๊บ ตัวนี้ก็ระเบิดออกมาเลยครับทางนี้ครับมันก็เปลี่ยน เนี่ยดูดนะครับดูดคายดูดคายดูดคาย ดูดคายครับหมายความว่าดูดก็ดูดเข้า ดูดเข้าไปก็อัดครับมันจะมีตอนจังหวะอัด พออัดปุ๊บ ทีนี้ จังหวะขึ้นมาก็เป็นจังหวะระเบิดครับ แล้วก็คายออกไป ตูมก็คายครับ อันนี้จังหวะ สี่จังหวะนะครับ ของเครื่องสี่จังหวะมันจะมี หนึ่งสองนะครับคือหนึ่งยังไม่ระเบิดนะครับสองจะระเบิดลูกสูบวิ่ง จะระเบิดอย่างนี้ครับหนึ่ง สองระเบิดครับ อันนี้เป็นสี่จังหวะนะครับ รอบจะเป็นแบบนี้ นี่ง่ายๆนะครับพี่น้องคงเข้าใจนะครับที่ถามมานะครับพี่น้องก็อยากรู้นะครับว่า มันมันเข้าทางไหนนะครับก็นี่ครับ มันเข้าทางนี้ มันก็เปิดตัว ปากวาล์วครับมันก็เข้าเข้ามาเลย เข้ามาก็อัดขึ้นไป ตัวไอเสียก็เปิดปุ๊บมันก็ ระบายออกไปครับ ก็ง่ายๆครับแค่นี้เองครับ หลักการของการ ดูดน้ำมันเข้าไปแล้วก็เผาไหม้ออกไป ครับก็ง่ายๆพี่น้องก็คงเข้าใจนะครับ พี่น้องเกษตรเกษตรเราที่ยังคาใจกันอยู่บางคน อาจจะยังไม่รู้ครับว่ามันกินทางไหนเข้าทางไหน อันนี้คงเข้าใจนะครับหัวเทียนอยู่จุดนี้ มันก็สปาร์คไฟรอครับ น้ำมันมามันก็เผาเลยครับเพราะว่าไฟมันมีครับ ไฟกับน้ำมันมันโดนกันไม่ได้ครับถ้าโดนกันเมื่อไหร่มันก็ระเบิดเลย มันเบนซินมันก็เป็นน้ำมันที่ จัดอยู่แล้วครับ ระเบิดเร็วด้วยก็แตกต่างกันหน่อยกับตัวนี้ครับตัวนี้ก็เข้าตรงๆ ก็ออกตรงๆตัวนี้จะ ไม่มีหนึ่งสองครับตัวนี้คือรวดเดียวครับ คือขึ้นมาก็ระเบิดเลยครับตัวนี้ขึ้นก็ระเบิด เข้าไปก็ระเบิดเลยจัดครับสองจังหวะนะครับ พี่น้องก็คงจะเข้าใจกันดีนะครับสำหรับเรื่องของ เครื่องสี่จังหวะนะครับ น้ำมันเข้าทางไหน ครับก็คงเข้าใจว่าเข้าทาง ไอ ดี นี่แหละครับส่วนพี่น้องที่เข้าใจดีก็ชมชมกันไปครับชมกันไปเพลินๆ สนุกสนุกครับสำหรับคลิปนี้ถูกใจก็กดติดตามนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมครับสำหรับซ่อมเครื่องยนต์เล็กให้พี่น้องได้ชมกันไปนานๆก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ